สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้การอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับผม ซี เอ็ม สุดแสนจะใจดีใจดีนะครับผมจะจี้ใหม่ไม่เราถึงสองจี้ด้วยกันนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นจี้ที่เหมาะกับนักรบไวเคที่หรือเปล่านั้น ก็โปรดติดตามรับชมกันได้เลยตอนนี้นะครับผมจี้แรกเนาะมีชื่อว่า บอร์ดโดนโบนอะไรเนี่ย บอร์ดโดนโล่ซูเปอร์นะครับผมความสามารถก็คือทุกโอกาสการทดลองของฉันนะครับผมมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะชาร์จ super shield นะครับผมสามารถชาร์จได้สูงสุด สอง ขั้นบวก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่แสดงผล และเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมได้รับ landmark เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมสร้าง landmark ตามศัตรูเลยนะครับผมไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มด้วย แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะยกเว้นค่าบัตรทางทั้งหมด หนึ่ง ครั้งแล้วก็ขยับไปในแถวที่ใกล้ที่สุดนะครับ พื้นที่ที่ว่างด้วยเนาะ อ๋อมีแค่นี้นะครับผม ส่วนเวอร์ชัน Dark ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์มา ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็เพิ่มจำนวนจำกัดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งด้วย ใจป่าจริงเลย อีกหนึ่งเพชรนะครับผม อีกหนึ่งจี้นะครับผมก็คือโดรนกักขังเพชรนะครับผม ความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark อีกแล้วนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผู้ landmark ตามนะครับผม โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะก็แล้วก็ใน turn ของฉันนะครับผม เมื่อฉันตกไปยังพื้นที่ของฉัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ขังกรงศัตรูภายในแถวนะครับผมสองความสามารถแรก ก็เข้าขากันดีอยู่นะครับผม ส่วนความสามารถหลัง ก็น่าจะมีประโยชน์ดู อันนี้ก็คือจี้ที่ combo กันได้เหมาะสมเลยทีเดียวนะครับ ส่วนวิธีการหานะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากๆนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมนะครับผมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าตั๋วแลกเปลี่ยนโดรนนะครับผมทั้งหมด หก ใบด้วยกัน ซึ่งตัวนี้นะครับผมเราก็จะต้องสะสมนะครับผมแกรนโดรน A บวกเนาะแล้วก็หมวกโดรน A นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นของตกแต่งบอร์ดนะครับผม A อย่างละสองอันเท่าๆกัน และใน กิจกรรมนี้นะครับผมเราสามารถหา จี้ Dark ได้โดยที่ไม่ต้องเสียเพชรด้วยกันหานะครับผมตัวแลกเปลี่ยนเพิ่มมาอีกสามใบนะครับผมแล้วก็จะได้ไม้กายสิทธิ์ Dark มาเนาะเอาไม้กายสิทธิ์ Dark นะครับผมไปแลกกับจี้ที่เราจะเอาเปลี่ยนเป็น Dark นะครับผมไม่ใช่ว่าจะสองจี้ใหม่นี้จี้อื่นก็กลับมานะครับผมจี้ที่กลับมาเป็น Dark เนาะก็มีประมาณนี้เลย ซึ่งถ้าดูผ่านๆแล้วนะครับผม ไม่มีจี้ไหนติด meta เลยใช่ไหม ไม่มีเลยนะครับผม ส่วนสารภาพรักสำเร็จหรือล้มเหลวทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตานะครับผม ถ้าเกิดว่าเรานั้นสะสม Dark เหรอเวอร์ชัน Dark เท่านั้นเหรอ เราจะได้กล่องสุ่มสารภาพ ทุกครั้งที่สะสมหนึ่งอัน จะได้กล่องสุ่ม สูงสุดห้า คือเราต้องหาห้าตัวเหรอ ฮะเราจะได้แบบห้าทับห้าหรือว่ากล่องเดียวเราก็จะได้ช่อดอกไม้แล้วถ้าเกิดว่าเรา หาช่อดอกไม้เพียงแค่ดอกเดียวนะครับผมเราก็จะได้ dark โดนแฟนสาวไปเลยซึ่งความสามารถก็ พูดเมืองนะครับผมป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอืมแต่ป้องกันหกสิบเลยเหรอ เยอะไปปะ อืมค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยในเรื่องของฉัน ข่างโกงอ้าวเหมือนกันเป๊ะหามาทำไมสองอัน เพื่ออะไร เพื่ออะไรก็ไม่รู้ หามาทำไมอ่ะ มันก็เหมือนกันอ่ะ เออเราจะใช้สองจี้เหรอเราจะเล่นแบบทีมคู่เหรอ ไม่มีแล้วปะ เขาเอาทีมคู่ออกไปแล้วปะ เออทำทำไมครับ ทำทำไมเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ถามว่าอีเวนต์นี้ลุงทำไหม ไม่ทำจ้าสัตว์คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขกันเลยคือเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผม ไปเลยครับชุบชุบ